สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง by Prinnie นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมนะถึงวันที่ 21 นะคะ มิถุนายน นะการวางองศาของดาวอาทิตย์นะคะ เราใช้หลักนะ ตามฤดูกาลนะคะ วันที่ 21 ธันวาคมนะเป็นวันสิ้นสุดเป็นวันเริ่มต้นของฤดูหนาวนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันที่ 21 ธันวาคมจะเป็นวันที่ กลางวันสั้นกว่ากลางคืนนะคะ วันที่ 22 ธันวาคมนะดาวอาทิตย์ก็จะไปอยู่ที่0องศาของราศีมังกรนะคะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นของราศีใหม่ เพราะฉะนั้นการแบ่งองศาของดาวอาทิตย์นะคะ เราก็จะใช้หลักนี้เป็นหลักนะคะของหลักสากลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นะคะ ท่านที่มีคำถามนะคะ จะได้ไม่สงสัย เป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะสำหรับเดือนธันวาคมนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอ ทราบพลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีเมถุนมีดาวเสาร์เล็งลัคนาหรือว่าเล็งดาวอาทิตย์อยู่นะคะ ที่ผ่านมาก็พอจะหนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูนะคะ เป็นราศีตรงข้ามกับคุณนะคะ คุณอาจจะมีภาระนะความรับผิดชอบนะคะ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะ รู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาชีวิตนะคะ เยอะนิดนึงนะ โอเคค่ะไพ่ใบแรกนะ The Knight of Wands The King of Pentacles สี่ถ้วย The World 8ถ้วยนะคะ6ดาบ 9คทา 3ดาบ The Sun 4ดาบ เอาละค่ะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของนะคะผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่นะคะ 22 พฤษภาคมนะถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคุณได้ไพ่4ดาบนะหมายถึงว่าการที่บางครั้งนะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นการหยุดนิ่ง นะอันนี้อาจจะขอใช้คำว่าหยุดนิ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันไม่มีการขยับเขยื้อนไปไหน หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่คุณจะต้องเขาเรียกว่ามีสตินะก่อนที่จะก้าวข้ามสถานการณ์ใด ๆ หรือว่าจะก้าวเข้าไปสู่สถานการณ์ใด ๆนะคะ อันนี้อัศวินคนนี้นะคะเขาก็นะทำตัวนิ่งๆนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมนะกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ตรงกลางหน้าไพ่คุณได้ไพ่8ถ้วยนะหมายถึงว่าคุณหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่เกิดประโยชน์กับคุณแล้ว คุณหันหลังให้กับงาน คุณหันหลังให้กับความรัก ความสัมพันธ์นะคะเหมือนกับว่าคุณกำลังจะมุ่งไปข้างหน้าเพื่อที่ไปหาสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต นะคุณมุ่งมั่นนะคะที่จะไปข้างหน้าคุณได้ไพ่ต่อเนื่องกัน2ใบเนี่ยไปนะคะไป นะหมายถึงว่าละทิ้งรูปแบบเดิมๆนะคะละทิ้งอะไรที่มันไม่ดีนะคะเพื่อที่จะไปข้างหน้านะไพ่ตรงกลางข้างล่างเนี่ยนะคะคุณได้ไพ่3ดาบ หมายถึงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันกวนใจคุณนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สมหวัง นะคุณเบื่อแล้วนะคะกับความผิดหวังคุณเบื่อแล้วนะคะกับความเจ็บปวดคุณเบื่อแล้วนะคะกับสิ่งที่มันมากวนใจคุณคุณอยากที่จะไปข้างหน้านะคุณไม่อยากจะมองแล้วนะคะไอ้สิ่งที่มันเนี่ยนะที่มัน มาทำร้ายคุณอยู่ตรงนี้นะคุณจะไปข้างหน้าแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้คุณพร้อมแล้วนะคะที่จะไปสู่ความสำเร็จของคุณนะคุณได้ The Sun อันนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะหมายถึงความสำเร็จความสมหวังนะสิ่งต่างๆนะคะในอนาคตคุณได้ The World เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะ2ใบนะคุณได้มันในเดือนนี้นะคะหมายถึงว่า The World หมายถึงจุดจบ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมันก็มาพร้อมกันอยู่แล้วนะคะก็คือจบ นะ completion จบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ นะเริ่มต้นสู่ความสำเร็จคุณจะได้รับความสำเร็จคุณจะได้ประสบความสำเร็จคุณจะมีชื่อเสียงนะคุณจะเขาเรียกว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆในชีวิตละนะคะแต่ว่าคุณจะต้องเขาเรียกว่า ยอมที่จะต้องเสียสละหรือว่ายอมที่จะต้องละทิ้งสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีนะที่มันผ่านมา ในอดีตนะหรือว่าเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังจะไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคุณจะไม่มีวันได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะคุณได้ไพ่สีถ้วยนะสีถ้วยหมายถึงว่าตอนนี้มันรู้สึกว่าคุณเบื่อนะคุณเบื่อคุณมองแต่สิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะในอดีตนะบางครั้งโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณก็ไม่ได้ไขว่คว้าคุณก็ไม่ได้เห็น นะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเอาละ แต่ว่าคุณก็ไม่สนใจแล้วนะคะในเดือนนี้คุณจะหันหลังให้กับคนที่ไม่ดีกับคุณคุณจะหันหลังให้กับความเจ็บปวดคุณจะหันหลังให้กับความล้มเหลวคุณจะหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีนะแล้วคุณจะไปข้างหน้านะคะคุณจะไปสู่ความสำเร็จของคุณนะคุณจะก้าวข้ามสถานการณ์ที่ไม่ดีออกไปนะคนที่เข้ามาในลักษณะธาตุดินนะก็คือราศีกันนะคะราศีพฤษภนะแล้วก็ราศีมังกรนะคะอันนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของคุณนะคะอย่างมากนะในเดือนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามานำความสำเร็จมาให้คุณหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามานำความเจ็บปวดมาให้คุณก็ได้นะแต่ว่าเขาอยู่ตรงกลางเลยนะหมายถึงว่าเขามีอิทธิพลกับคุณอย่างเต็มที่นะคะหรือว่าเขาอาจที่จะเลือกนะที่จะเข้ามาเพื่อที่จะมาสอนอะไรบางอย่างกับคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า มันจะอาจจะเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่อยากที่จะให้มันเกิด นะคะแต่ว่า ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะเขาจะเข้ามาสอนคุณเขาเข้ามาเปลี่ยนคุณเขาเข้ามาที่จะเขาเรียกว่า ทำให้คุณมีประสบการณ์อะไรบางอย่างนะคะแล้วเพื่อจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณไปในทิศทางที่จักรวาลเขากำหนด นะคนคนนี้จะเป็นในลักษณะธาตุดิน นะคะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างบอกได้เลยว่ามันมาถึงจุดสิ้นสุดของมันแล้วนะภาระนะที่คุณแบกนะเก้าคทานะในเรื่องของการงานนะอันนี้เป็นไพ่เขาเรียกว่าสำเร็จคุณทำมาเยอะแล้วนะคะคุณได้รับความสำเร็จแล้วนะคุณก็สะบักสะบอมมาพอสมควร นะคะเพราะว่าวิถีชีวิตของคุณก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบยิ่ง2ปีที่ผ่านมานะดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณด้วยภาระเยอะนะคะความท้อนะความเหนื่อยยากนะอะไรก็ตามไม่ได้ได้มาง่ายๆสำหรับคุณแน่นะคะใน2ปีนี้ นะหรือว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นมาในอดีตเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาในอดีตจบอะไรบางอย่าง นะเหมือนกับงานโปรเจกต์ของคุณมันจบ complete มันจบแล้วแล้วคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมันฉายแสงแห่งความสำเร็จนะความเศร้าในอดีตนะอะไรต่างๆที่มันตามคุณมานะคะคุณกำลังจะ ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปข้างหน้า นะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนในลักษณะธาตุไฟเนี่ยนะเขาจากคุณไปนะธาตุไฟก็ราศีธนู นะคะชาวราศีธนู ชาวราศีเมษนะคะแล้วก็ ชาวราศีสิงห์เนี่ยที่เขาหันหลังให้คุณนะเดินจากคุณไปนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดทำให้คุณรู้สึกเบื่อทำให้คุณรู้สึกเศร้า นะคะในเรื่องของการงานนะคะถ้าเกิดว่า คุณรอคอยข่าวในเรื่องของการงาน รู้สึกว่ามันจะไม่มานะเดือนนี้ก็ยังไม่เข้ามานะคะยังมาไม่ถึง มาไม่ได้นะคุณก็ยังต้องรอคอยต่อไปนะเพราะว่าเหมือนกับว่าข่าวมันยังไม่เข้ามามันยังไม่วิ่งมันยังไม่โฟลว์เข้ามาหาคุณเหมือน energy มันออกไปจากชีวิตคุณอะ หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นการเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะคะเหมือนกับว่าให้คุณก้าวไปข้างหน้าคุณอย่าไปรอคอยอะไรอย่าไปคาดหวังอย่าไปรอคอยถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาฉกฉวยไว้เลยเหมือนคุณมีไปสมัครงานหนึ่งไว้แล้วคุณก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้แต่คุณก็ สองจิตสองใจเนี่ยมีคนมายื่นข้อเสนอให้คุณอย่างหนึ่ง แต่คุณคิดว่าคุณอยากจะได้งานอันนั้นอ่ะงานอันนั้นที่คุณรอเนี่ยยังไม่ได้คำตอบเลยอ่ะแต่มีงานอันนึงเข้ามาเสียบเขาบอกให้คว้าไว้เลยค่ะอย่าได้ไปรองานนั้นนะมันยังไม่เข้ามาหรอกนะมันจะเป็นการหยุดนิ่งนะเป็นการรอคอยที่เขาเรียกว่ายาวนานแต่ถ้าเกิดมีการยื่นข้อเสนอเนี่ยคว้าไว้ก่อนนะคะอย่าได้คอยนะแล้วก็ สำหรับในเรื่องของ งานโปรเจกต์นะที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศคุณอาจจะมีการเดินทาง เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางมันไปข้างหน้านะหมายถึงว่าการเดินทางไปข้างหน้า ไปสู่ความสำเร็จถ้าคุณจะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศไปเลยค่ะ นะหรือว่าถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์ที่ทำแล้วจบเป็นจ็อบนะแล้วก็ ทำแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับคุณมากๆนะคะหรือว่าเป็นงานที่จะต้องออกสู่สาธารณะไปเจอคนเยอะๆทำให้คุณมีชื่อเสียงนะเป็นงานเหล่านี้นะถ้าเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะก็จะดีกับคุณมากๆมันเกี่ยวข้องกับมัน active มากนะเดือนนี้นะพลังงานหมายถึงคุณจะต้องมีอะไรที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเดินทางนะทำแล้วหยุดแล้วจบแล้วเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่เป็นพลังงานแห่งการหยุดนิ่งนะแต่ว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะมันไม่ได้ง่ายนะเพราะว่ามันเป็นภาระที่คุณจะต้องแบกเยอะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งคนในราศีธาตุดินเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาทำให้คุณเสียใจแต่เขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหงุดหงิด เหมือนกับเข้ามาเหมือนกับว่ามาสั่งให้คุณทำนู่นทำนี่เข้ามาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณมาพุชคุณให้ไปข้างหน้ามาผลักดันคุณมากดดันคุณทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณหงุดหงิด นะคะอาจจะพยายามที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไร ในตัวคุณนะทำให้คุณรู้สึกว่า นะช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเบื่อ นะมันยังไม่ได้ดั่งใจแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า energy ของดาวthe sun เนี่ยนะแผ่กระจายเข้าไปทุกอย่าง ไม่ว่าคุณคิดหรือตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเมื่อคุณมีสตินะที่จะทำแล้วนะความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่าน นะเขาเรียกว่า bumper นะหมายถึงว่าอุปสรรค ความทุกข์ ความเครียดความเศร้า แต่ว่าอย่าหยุดให้ไปนะให้เดินต่อไปข้างหน้านะคะแล้ว ความสำเร็จจะรอคุณอยู่ นะอาจจะไปปลายเดือนนะคะไอ้ไปปลายเดือนแล้วก็ต่อต้นปีหน้านะคุณจะเห็นแล้วนะคะว่ามันจะมีแววว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความหวังรอคุณอยู่นะมีความหวังรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่ Two of Pentacles นะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีการเดินทางอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะหมายถึงมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะคุณอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆเหมือนกับคุณเข้าไปอยู่ในที่ทำงานใหม่คุณจะต้องปรับตัวนะหรือว่าคุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะชาวราศีธาตุดินเนี่ยเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเขามันเหมือนกับว่าเขายากอ่ะเขายากที่คุณจะเอาใจหรือเข้าใจเขาได้นะหรือแฟนคุณเนี่ยนะเป็นในลักษณะของแฟนคุณเนี่ยเหมือนคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับคนคนนี้นะให้ได้นะคะมันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับสภาพปรับนะปรับอารมณ์The Queen of Swords อันนี้น่าจะเป็นตัวคุณนะเพราะว่าเป็นในลักษณะธาตุลมนะคะแต่ว่า ทุกคนมีปัญหาหมดเลยเนี่ยนะทุกๆราศีนะคะได้ไพ่ในลักษณะที่ว่านะเป็นเดือนแห่งการแก้ไขปัญหา เป็นเดือนแห่งการที่เขาเรียกว่า อย่างของคุณนะของคุณเนี่ยคุณจะหนีออกไปจากปัญหาได้นะเพราะว่าคุณมีการ ไปข้างหน้านะคุณมีแรงที่จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า ไปด้วยความยากลำบาก ไม่ได้ก้าว ไม่ได้ก้าวคือก้าวใหญ่ๆนะก้าวเล็กๆค่อยๆไปนะค่อยๆไปแต่ว่าคุณจะสามารถค่อยๆ ไปข้างหน้าไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้ติดขัดนะที่คุณจะค่อยๆไปนะแต่ว่าคุณจะหลุดจากปัญหาของคุณอุปสรรคของคุณอุปสรรคในชีวิตของคุณนะคะอันนี้มันอาจจะเป็นด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะเข้ามารายล้อมคุณนะเหนื่อยนะคะหนักนะคะนิดนึงนะ ภาระที่คุณแบกรับนะคะก็ยังเยอะอยู่นะทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ การงานการเงินความรักในเรื่องของความรักนะก็บอกไปแล้วนะคะว่าเนี่ยคนคนนี้ที่จะเข้ามานะอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ เหมือนกับว่ามันเป็น energy ที่ไม่ได้ flow เท่าไหร่นะเป็นความรักที่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบ โอ้ยหวานซึ้งตรึงจิตแต่เหมือนกับว่าเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาเปลี่ยนอะไรคุณบางอย่าง ปรับอะไรคุณบางอย่างคุณรู้สึกหงุดหงิดอะนะรู้สึกหงุดหงิดนะคะได้ไม่ได้ดั่งใจ นะแต่ว่าสุดท้ายนะคะเมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณปรับตัวแล้วคุณ blend in แล้วนะกับคนรักใหม่หรือว่าคนคนนี้นะคะ อะไรทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินนะคุณได้ไพ่ The World นะคะหมายถึงความสมหวังแต่ว่าคุณได้ไพ่ The King of Pentacles ก็หมายถึงความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์นะถ้าเกิดคุณอยู่เจอที่สถานการณ์ที่ไม่ดีบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะก้าวข้ามสถานการณ์ที่ไม่ดีไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่คุณอยากจะละทิ้งความเศร้าความเจ็บปวดภาระต่างๆนะเมื่อคุณผ่านพ้นมันไปแล้วนะคุณจะประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการเงินนะถ้าเกิดมีการหมุนเงิน นะคะคุณก็จะสามารถหมุนผ่านมันไปได้นะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็ คิดว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะคะเพราะว่ามันได้ไพ่แห่งความมั่นคงในเรื่องของการเงิน แล้วก็ได้ไพ่ The Sun ด้วยหมายถึงว่าคุณจะสามารถแก้ไขทุกๆปัญหาของคุณไปได้ นะคะการงานอย่าไปรอนะคะบอกไว้แล้วนะคะถ้าเกิดมีอะไรเข้ามาใหม่ๆนะให้ไขว่คว้าไว้เลยนะคะ นะความรักนะคะก็ถ้ามันมาถึงจุดจบนะถ้าเกิดคุณจะต้องไปนะคะไพ่บอกให้ไปเถอะค่ะนะแล้วคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ถ้าเป็นราศีธาตุไฟนะเขาอาจจะหันหลังให้คุณในช่วงนี้นะคะแต่คนที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณน่าจะเป็นคนราศีธาตุดินนะคะ ในเดือนนี้ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะชาวราศีเมถุนสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะ